เรียบร้อย เปิดงานไหม
สวัสดีค่ะ
บอกแห้งยังบอกคอยบอกคือตอนเมา
เปิดไปดิ
เปิดแล้วเรียบร้อย
อ่าเพจเบนอุดรพากินพาเที่ยวมาเมื่อนี้มากินยำแซลมอนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าโอ้สวัสดีงามให้ปัน
โอ้มาสวัสดีบัน สวัสดีงามแท้
เอาสวัสดีค่ะเอาซ่อง
<laughs> มื้อนี้ได้ยังมากินมื้อนี้ได้ยังมากินค่ะ
เออ เมื่อนี้ตำแซลมอนกับปูมารสแซ่บตำเองจัดจ้านเองนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่า ดูแล้วก็ลาบก้อยมื้อนึงขมก้อยขมลาบดิบเออ
ฝีมือเพ่นอันนี้เพิ่งขอนแก่นอีกตามเคย
ปีมือเผิงขอนแก่นเป็นอุดรขอมากกะจัดให้เออจัดไป
ค่ะ อันนี้ทอดปลาส้ม
อันนี้สมยังบรุสมยังวะสิบโคตรเออสมแหนมเอาไปชุบไข่ทอดพะนะมาเอออีหยังก็ว่ากันไปละข้าวเหนียวแปดห่อสียิ้มกันบ่บัดนี้
ตอนนี้
<laughs> อ่าผักก็มากระมังหนึ่งนะคะกระมังแบบกระมังใหญ่มากนะคะกระมังใหญ่เวอร์วังอลังการ
ค่ะ ชั้นสองร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
จ้า มาบัดนี้
มา
สิกินเราได้หิว มาจ้ามาลุยจ้าลุย
เขาก็จะได้ถ่ายรูปเอารูปคู่กันนะ สวัสดีจ้าพบกับเป็นอุดร
จ้าที่ขอนแก่นจ้า
ค่ะมื้อนี้ไม่ได้ลาบด้วยพี่น้องมาหาผึ่งขอนแก่นมื้อนี้เป็นอุดรหยุดงานคุณน่ะ ฝีมือผึ่งขอนแก่น ทอดเนื้อพร้อม
ปูเยิ้มๆไข่เยิ้มๆนะจ๊ะที่ซื้อมาขายเด้เขาบ่เป็นหยังโมมากจัดแม่มันเลยบ่ได้สนโลก
<laughs> จัดแม่เลยเนี่ย
<laughs> จัดเลยบ่ได้สนใจเลย
อันนี้สมด้วยพี่น้อง สมปลาจากปลายังบุ
เออปลาคาร์ลเคแล
พอเย็นอีกแล้วเอฟซีเราซื้อมาให้เลย
เอฟซีซื้อมา
<laughs> มาเลยพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆจ้ะโกลเด้นไมล์ชั้นสองนะคะ
โอ้ย
บ่อสอดดอกนะครับ
บ่เอาดอกลุยเลย
ผักตะกร้าพี่น้อง
อืมแซ่บ
ผัก หน่อยน้ำหน่อยน้ำผักเลยเลยว่า ผัก
เออ
เออ ผักสิบัก ยันผักบักเนื้อ
เด้อ มันมันเลยมีแบบเขียว
เดี๋ยวค่อยสั่งอันนี้ทะเลดอกมากจะกินเขาอันนี้วุบแต่แซ่บแห้ง ลาบเนื้อ บ่มีตับเนาะเธอเนาะ ต้องใช้ด้วยสัตว์ อืมอร่อย
กินแบบละลานนะคะ
ของดินฝากมีเลยพี่น้อง อืมแปลกนะแปลก ไม่ได้ไปหาหมออยู่นี่แปลกวะ จำแห้งพี่น้อง
หยิบไปเลยลูกหยิบไปเลยเดี๋ยวให้มาจ่ายทีหลัง กับข้าวนี่ให้ให้กินเองก็ถูกใจเนาะ
อืม
ซื้อกินเนี่ยซื้อกินเองเนี่ยโอ้
ผักพี่น้องเอ้ยผักแบบบ้านๆ ไม่ว่าร้านไหนหรอก เฮ็ดกินเอาแซ่บกว่า ผักซี่เนาะอืมผัก เนื้อสดดีขนาดเนาะ แซ่บพี่น้องฝีมือเพิ่นขอนแก่นเฮ็ดเอง
หาร้านนี้ วันนี้ใส่เสื้อคู่นะคะ เสื้อสั้นเพจอุดร
สีนี่ก็งามอยู่เนาะ
ไป
ซิมสมปลาเป็นยังไงก็เนาะ
ปากกับมาตรบ้านเฮาน่ะแต่ว่ามันนั่นมันบ่แม่นคือแบบบ้านเฮาเฮ็ดแหม
สมปลา คือดังบ่ดีก็อยากกินนั่นกินนี่เด้อ พอห่างสองเดือนอันนี้บ่ทันได้พอเดือนใส่ ตำบักหุ่งพี่น้องอืม สุดเนื้อปลาปลาแซลมอน
ใครใครใคร
อืมแบบ
แต่
อืม ตำบักหุ่งตำกินเองแบบบ้านๆเนาะ
เราสเปก
รีบรีบนะพ่อใหญ่ แล้วสปีอยู่ผู้เดียวด้วยข้าวกินข้าว คุณจะได้ไม่เดือนใหญ่แล้วเธอ
พฤษภาวะ น่าจะนะแต่ว่าต้องย้ายออกก่อนพฤษภา เพราะว่าเขาจะปิดพฤษภาเขาต้องย้ายของย้ายทุกอย่างออกก่อนพฤษภาน่าจะเป็นมีนาเมษาย้ายไปแล้ว
อืม กูเดินไม่สิบ่มีเลยเด้อพี่น้อง
เหลือแต่ตำนานแล้ว
อืม เพราะว่าเขาสิย้ายไปอยู่หม้องใดบัดนี้
มันบ่มีเลย
บางคนก็สิย้ายบางร้านก็สิย้ายไปอยู่ทาวเวอร์เนาะ แต่สิเหลือแต่ตำนาน โกลเด้นไม้นะพี่น้อง มันเพื่อได้ที่ไม่ไปบัดนี้
ยังไม่ไปหาเลย
อืม ครับครับ
รอยมันใหญ่หุบก่อนยังเลยทุกคนมาดังไปใส่ใช่ไหม
อืม สิเหลือแต่ตำนานโกลเด้นไม้บัดนี้พี่น้อง เขาสิเปลี่ยนเป็นโรงแรมเนาะ
น้องคอนโด
อืม โอ้ เดี๋ยว พูดหลับเสียบแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งกินอยู่นั่งอยู่ก็จะบอกปิด แซ่บเนาะกินยำใดก็แซ่บน้ำหลักเนาะ
แต่ต้องรสชาติที่เรากินแล้วใช่นะ
อืม มึงจะปิดมึงจะเปิด
เป็ด
ออฟออฟก่อนนะพี่กินข้าวก่อนนะ มากินกับพี่เลยลง
กินด้วยกันไหม
เนี่ยหนูเห็นพี่เขาบอกว่าร้านส้มตำพี่อร่อยหนูเลยเดินมา
เนี่ย อร่อยที่สุดแล้วแต่ว่าแม่ค้าพักเบรกกินข้าวก่อนแล้วลูกนะ
ยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยมากินด้วยกันไหม
เอาเลยลง
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
มา
เอาเลย
น้องคนมาสั่งตับกหุ่งพี่น้อง แม่ค้าพักเด็ก กินเขาอยู่
รอสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีได้ไหม
ห้ายี่สิบนาที
เดินซื้อของนะเพราะเขากินข้าวเพิ่งได้พักกินข้าว ทั้งสองร้านไงครับสองร้าน เดี๋ยวเดินมาใหม่นะ
โอเคค่ะ
อืมมันดีแต่ใครของมัน
ไม่คือเดี๋ยวใช่ต้องรอดแดด ส้มตำร้านที่อร่อย
อืม
มันอยู่ที่บนช่องไหน
อืม อืม รสชาติแบบมันๆเนาะ อืม
คือว่าเขาว่าต้องไป
ก็ต้องโฆษณาหลายของเขาแซ่บเนาะ
อืม เอางั้นมันใช่แต่ก็ต้องคนที่ชอบ
แต่ขายได้เลยจะเรียนตัวเลย
แล้วก็เลยโตนะ
นี่ขนาดขนาดผมเมาเลยพี่น้อง
ราคากระติดติดดอก
แซ่บพี่น้องลาบก็แซ่บแต่มันก็แซ่บ อืมปลาแซลมอนไหมพี่น้อง นะ ใส่มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเลยค่ะ ตอนใหญ่แห้ง
แบบเตรสเตรส ส่วนไส้มัน
ถ้าไอ้คิงเนี่ยตายก็ค่ะ
ก็ถามมันหน่อยนะ
อืม
เออขายกินเนี่ยกันเวลาสาดเขา
แซ่บลาบจนอึบจนนั้นเนี่ย
ยอด
อืม ลาบแซ่บแห้ง
หากินเมื่อไหร่แล้ว เมืองไทยยังพอสูเลย
อืม
กลับไปไทยเทศกาลกินโอ้ย
จับกินเอารวดมันใช่เลย ลาบแซ่บแห้ง อืม หน่อยตัวดีเลยพี่น้อง
แบบนี้คือลาวแบบติดเป็นสวนเลยเด้ ไม่ค่อยใส่เส้นบะฮุงนะ
อืม
กินเอ็นเส้นไส้มันมากกว่า
อืม แซ่บลาบ
กินไส้มันแห้งกระหลาดแต่ว่าผสม
อืม เพราะว่าอันนี้เขาบ้านบ่ได้ด้วยพี่น้อง เพราะว่าใบผ้าแขกนะ เนื้อปลาส้มมันปะ รสเหลือ
สิลูกหัวสัง
ตัวแพง
สิลูกไปพาหัวสังเหรอ นาฬิกาทำอ่ะ
แบบ
เป็นหมู่บ้านเหรอ
อัดช่องยูทูบไปเลย
โอ้
มันไม่เอ่ยชื่อเนาะ
เอาเลยเอาเลยนะคนมาบอก
อืม
เอาขวดใหญ่ได้ไหมน้ำเปล่า ไม่ใหญ่ไซส์ปกติเลย อ่า
แซ่บลาบพี่น้อง แซ่บจนปากบ่ออก
เบ็ดมันก็เป็นสายตาอ้อนวอนและขอร้อง
โอ้
สิไหลเป็นมาก
ไปไปขายให้เล่าไปขายเล่าแกนยากขายของเนาะคนเต็มร้านอยู่ พี่น้อง ลาบแซ่บแห้ง นินปลาพี่น้อง เนื้อปลาปลาปลาแซลมอนพี่น้องสดแห้ง อืมกับเผ็ดแล้ว อืม อยู่มาใครพี่น้อง จะเบ็ดฟันจัดนะพี่น้องไม่อยากแท้ ปลาแซลมอน สดแซ่บแห้งพี่น้อง ถึงเขาจันยาขายของพี่น้องเอ้ย ทำมาแห่งคนแห่งขาย อืม ขายคนเนี่ยนี่เกินสิบว่าพวกขายเลยสอง แม่ค้าร้านนี้เย็นโตพี่น้อง ลาบไหมพี่น้องแซ่บแห้ง
เช็คเนื้อได้แล้วนะจ๊ะ
ลืมตามเนาะแซ่บ
บ่มีเกิดคุยแม่เป็นพวกจอยแค่แนวของเขา พยาบาลบางก็เงียบนะ เอาแล้วเป็นคนบอกปากบอกบอกตัวเขาออกซื้อ เพราะว่าปากบอกบอกว่าออกซื้อ
เป็นคนบ่ปากบ่เบานะกินอย่างเดียว
เบน
ฮะ
สบายดีบ่
สบายดีค่ะป้ามามากินข้าว
เอาเลยหนูขอบคุณค่ะ อุ่นที่เนาะสู
นั่งกินผู้เดียวนะพี่น้องจะอิ่มเผื่อท้องแก่นยากไกลของ
ฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้วว่า
เออ
แต่ฉันขายฉันไม่ได้คือผู้อื่นว่ะ
ไม่ได้เศร้ากินเศร้าเมื่อวะ
บอกเขาแล้ว ว่าเขาแดง
นั่งกินตลาดเลยตอนแบบ
เป็นมาเมื่อกินเสียบหลายเป็ด จะกินได้อยากได้ไส้หมอน
กินจนกล้องกูล่มเลยห้ามเนี่ย บอกเป็นอะไรหน่อยๆนะ
ไม่รู้ว่า ว่ายากค่ะว่าเธอ
อิ่มเลยได้ไหม เอา
เดี๋ยวสิอิ่มตัว กินลาบผู้เดียวจานหนึ่งจานบักใหญ่หนึ่ง แบบเนาะ
อืม
แล้วเขาไม่หรอก
ว่า เอารถห่อนึงแล้ว อืมอะไรลูกสองนะ
แล้วก็จอยเสียเลย จอยเนี่ยผมเนี่ย
ว่าจะว่าเจ้าของผู้งานเมื่อกี้มันบอก แล้วเพื่อน เปลี่ยนเด็กดังฟันไหมเนี่ย กินลาบหมดจาน
อืม
ของใครเอง นี่วะ ไปไปกูเดินไม่ล่ะให้รู้เวลากลับด้วยนะ แม่บัตรมาเป็นพ่อผมแต่
ไปกับบุหรี่เยอะเพราะว่า
ให้รู้เวลากลับแล้วนะ อ่ะพ่อ
เมื่อไหร่ออกช่วงนี้เพิ่งเข้าพรรษาก็โอเคอยู่ถ้ามันออกเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้เรื่อง
จะห้ามไม่ฟังหรอวะเต้
เออมันถามว่าป้อง
มึงสิเลือกเอากูมึงสิเลือกเอาผัว ว่าเอามาเต้ เลือกเอามูนี่แล้วเต้
เอาเพื่อนนั่นแหละเนาะ
ผัวไว้นั่นละมือหนาก็ไปบัว
เออจมที่ดี
เป็นอย่างก็กำมา
จมไม่ เดี๋ยวได้ของเล่น
เจ้า
อืม
โอ้ ปาที่เกิด โอ้ที่คอเนี่ย
ตามใจง่ายครับว่าใดก็สิคัดใจก็สิง่าย อืม
โอ้มาปั่นที่เดียวเดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่ได้บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็ถึงขาดเลย หัวแม่ให้
ไม่เดียบการย่างมันไปถอดส่งพับแม่
อืมเป็นของปูไหม เนี่ย
พากินกันปลาแซลมอนก็ ต้องทิ้งนี่คือสิ หาทุ่มบุรดิ มีการส่งข้อความมาผมได้กินปลาปลาแซลมอนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปละพี่น้อง ถึงขอนแก่นแล้วก็ยากขายของอยู่เอาเอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นอุดรก็สิลาไปก่อนถึงขอนแก่นเราไปขายของเนาะพี่น้องไปแล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นอุดรกับผึ้งขอนแก่นนะคะพี่น้องไปแล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ